ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ มีกล่องพัสดุมาส่งถึงที่เถียงนาเลยนะคะ รอบที่สองแล้ววันนี้
ให้เอาอะไรมาส่งนะแต่
จากแล้ว
อันนี้ ตัวหนังสือสวยมากนะครับผม โอ้แต่แม่เป็นเณรเป็นพระนี่บวชพระมาก่อนได้นี่ตัวหนังสือนี่สวยงาม
แมนบอแมนบอ
อีหลี
ไปเรียน
สมัยเป็นเณรน้อยนี่
เด้คุณนินเนี่ย
คัดเลยมือ
ซื้อกัน
เณรจังใส่โรลิงโรเรือ
บอก
คุณเรน
อันแกะเนี่ยถามว่า
คุณเรนสกาลง อยู่สุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวให้คุณเจ๋งแกะ
มาค่อยแกเอง
เดี๋ยวให้
หันกล้องไปทางอื่น
จากสุพรรณบุรีนะครับ
มันมากูแจกเราจะมากันนะ
ดูสิ
เบย
เอ้ย
การแกะกล่องคล่องมาก
ส่งมา
แทงยิงตรงกลาง
ลุ้นครับเรามาลุ้นด้วยกันนะครับ
เพิ่นได้เพิ่นแห่งรุ่น
นั่น
เปิดเลยนะ
อะไรอะไร
เดี๋ยว
สองผลุเพิ่นจะแกะ ลุ้นมากลุ้นมาก
เนี่ย
เขาสิส่งดอกเกลือมาให้เฮาอีกบ่ฮะ
โอ้ดอกเกลือเรายังไม่ได้ทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวจะ
อ๋อ
ได้เกลือแล้วก็ได้เนื้อ
เดี๋ยวนาแต่
อืม
จะอบหนูนะครับใช้ดอกเกลือลองดูมันจะอร่อยไหม
อ๋อ
แต่ว่าตอนนี้ นาแต่ยังติด ดำนาเสร็จก็ติดปลูกหวายนะครับปลูกหวายยังไม่เสร็จเลย
วันนี้ปลูกได้กี่ต้น
วันนี้ก็ประมาณ
เปิดเลย
น่าจะ ประมาณ30ต้นเพราะว่าต้องเอาอันไปเรียงก่อน
เอา
ขาดลูกขาด
โอ้แพ็คมาดีมากนะครับ แน่นปักเลยนะครับผมเอาอิ่มแล้ววัน
อีหยังวะ
อิ่ม
นั้นดิกิน
เอ้าหาที่เขาส่งดอกเกลือมาสิไม่อิ่มบ่
มันคืออิ่มแล้ววะ เออ ดอกเกลือ
ห้ามโยนเขาบอกว่าอะไรคือห้ามโยนด้วยนี่
โอ้มัน
จะอะไร
ขอบมาหรือมะ
ห้ามโยนเพราะว่ามันไม่ใช่
วะ
ขอบมาหรอ
ลูก วอลเลย์บอล
อ๋อลูกบาสก็โยนได้
ลูกไม่ตายเลย
ลูกแม่ตายโยนบ่ได้เด้
โยนดึงดึงดึงตาม โอเคดูสิ
แทนแทนแท
ทันทันทันหมายคือบอกคือกันแต่ว่า
น แตนแตน
ไปเบิ่งหนัง
อีหยังวะ อะไรนี่คืออะไร
นี่มันคือ
อะไรเนี่ย
พริกแกง
เกรงนะ
ใช่ไหม
มันหอมหอมอะไรเนี่ย
อะไร
อ๋อน้ำจิ้มและนี่ก็คือ
แม่เหรียญทอง
น่าจะแนวกินนะ
เป็น
แนวกินมันคือ
อะไรอะไร
โอ้นี่เขาไอ้นั่นดูนะ
แนวกิน ดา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 
เขาใช้มะกรูดดับกลิ่นด้วยเด้อนี่
โอ
ก็ทำดี้มากเลยหอมนี่ครับเห็นไหม
ดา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 
เออไม่ให้มันมีกลิ่น
ใครแกะแกะแกะดู
ไงกอง
แกะ
ซินะเสริม
ไหนนะเสริมแกะ
เอาออกก่อน เอาอันนี้ขึ้น
ทำไมไม่แกะ
ได้ละ โซ่โซ่นะจากบ่ โอ้จากมูเจ้าอย่าง
เออ
โซโซ
นี่ แกะแกะแกะ มันคืออะไร
อ๋อป้า
โอ้ปลาปลาปลา
โอ้ปลาสลิด
ปลาสลิดจากสุพรรณนะครับผม
โอ้โหของดีมากเลยนะเนี่ยปลาสลิดเนี่ย ปลาสลิด
โอ้โหโตบักใหญ่
โอ้ยมีแต่เนื้อ
เอ้ยอัน
บะเริ่ม
เนื้อ
นี้เนื้อ
บะเริ่ม
ไม่
เนื้อเนื้อ
อันนี้ก็เนื้อ
เออ
โอ้โห
เอาออกกันเอาออกกัน
เนื้อ
อันนี้จากที่ไหนเนี่ย
อืม
มันมีอีก
อันนี้แม่
แม่เหรียญทอง
เรือนทอง
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวลุ้น
บ้าน
เนื้
เนื้อ
เนื้อโอ้โห
อ
อันนี้เขียนอะไรเขาแม่เรือนทองด้วยนี่
เนื้อสด
โอ้
อ๋อ
น่าอร่อยเนาะ
งามเดี๋ยวก็คือไหวเลย
เออ
เขาส่งมาแบบยังสดๆอยู่เลยนี่
เออ
เออ
ใช่
คอม
นี่
ทำแพ็คดีมากเลย
เนื้อมันยังตีงดึกๆๆอยู่เลยนี่
เบอร์
สดๆอยู่นี่
สิเลอ
สั่นสะเทือนอยู่เจจีก่อน
โอ้โหโม่ใจแล้ว
เห็นบ่เจ๊ง
น้าตาย
ตัวกับตัวอะไรจะดู
น้าตายถือไว้ก่อนเพราะว่ามีเดี๋ยวมีสายเข้า
เนื้อสดๆยังตีงดึกๆๆอยู่เลย
โอ
เอามากินซอส้จุนะ
นี่ปลาสลิดนี่อร่อยมาก
อืม
ปลาสลิดตัวใหญ่มาก
ใช่
สวยงามสวยงาม
ขอบคุณมากค่ะ
ปลาสลิดตัวใหญ่
นี่อะไรเนี่ยน้ำจิ้มเหรอ หรืออะไร
น้ำจิ้มน้ำแจ่ดู
โอ้
อะไร
น้ำจิ้มไหม
ครับ
น้ำพริกหรือเปล่า
พัสดุอัน
แม่เหรียญทอง
ส่งไว้อยู่บ้านนั่นตาชานนะครับ
น้ำพริกเผา
โอ้โห นี่
แมงดา
ปลาสลิดทอดเนี่ยตัวใหญ่มากเลยนะ
แม่นไอ้ที่มีป้าย ไม้อัน
ก็จะแซ่บเนาะ
ที่มีลงสีนะครับ
สูตร
อยู่หน้าบ้านที่มีโต๊ะ แม่นครับบ้านเลขที่13นะครับ
อืม
เอาว่างไว้อยู่โต๊ะนั้นเลยครับผม
ของแม่ โอ้น้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับครับครับ
ผู้บ่าวเพิ่ นอยากรอวะ
ำพริกเผา
ยังไงมีพัสดุส่งมา
<laughs> แล้วอีกเอง
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ก็ได้เนาะ
เอาไว้ตอนเย็นก็ได้
อันนี้นี่จาก
จากไหนคะนาแต่
แม่เหรียญท่อง
พี อันเนี้ยคนที่สั่งเนี่ยเขาอยู่อเมริกา
อ๋
อ๋อ
โอ้
อ
เขาอยู่อเมริกา ก็เขาสั่งซื้อตะกร้าซื้ออะไรนะแต่ไปเยอะแล้วแต่ว่า
อ๋อ
นาแต่ยังหาที่เก็บไว้ <laughs> เขาโอนเงินมาซื้อตะกร้าแต่ว่า
อะไรอันเนี้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เนี่ย
โอ้ยายแกะเลย
อันเนี้ยเขา
น้ำพริกหรือเปล่ายาย
สั่งซื้อร้าน
อ่ะให้พ่อเจ๋ง
อ่ะน้าเสริมแกะหน่อยอันนี้พ่อเจ๋งแกะหน่อย
ที่อยู่ในไทยนะอันนี้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นญาติของเขาหรือเปล่า
ถ้ายายแก่เขาจะว่าเวอร์
เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นญาติของเขาหรือเปล่าเพราะว่าเขาสั่งเอามาให้นาแต่ดูแต่ว่านาแต่ดูแล้วน่ะมันเหมือนเขาหมักไปแล้วเนาะนี่เห็นไหมมี
อืม อืม
ใช่ใช่
งาด้วย แต่ว่าต้องให้เชฟเขาชิมนะครับให้ก๋วยเจ๋งให้พ่อก๋วยเจ๋ง ชิมว่ามันรสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
มันผ่านหรือเปล่า
แต่ถ้า work นะถ้า work อ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ ถ้านาแต่จะไม่ผิดก็คือว่าถ้ามีคนอยากได้
อ๋อ
สั่งผ่านเราแล้วก็ให้เขาส่งให้
โอ
เขาจะแพ็คให้อย่าง
อ๋อ
้
ดีเลย
อ๋อ
โอ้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 
เขาจะแพ็คให้อย่างดีเลยวันนี้เขาแพ็คดีมากนะนี่มีกระดาษซับนะครับ
อืม โอ้น้ำพริกมั้งอันนั้น
มีกระดาษซับแล้วก็
กระดาษซับมัน
ห่อให้อย่างดีนะครับ
อืมอืมอืม
แม่เหรียญทองอีก
อ
อ๋อแสดงว่ามันจะ
แล้ว
ืม
เป็นของเขาเลยหรือเปล่าหรือว่าเป็นบริเป็นตาของเขา
น้ำพริกเผา แมงดา มันจะเป็นขวดอย่างนี้
อืมอืม
น้ำพริกเผาแมงดาจะเป็นขวดอย่างนี้
ตอนนี้มันทำมีความนาโอ้
ใช่
แกะชิมเลย
แม่เหรียญทอง
นี่ก็น้ำพริกเผาแมงดาเหมือนกัน
โอ้แต่ว่าอันนี้เขาซีลถุงมา
อันนี้น่าจะเป็นแบบใส่ถุงแล้วก็แบบ
อะไร
แบบนี้จะได้ส่งขายไง
กระปุก
โอ
อ๋อส่งขาย
ตัวอย่างไง
้เออตัวอย่าง
ใช่
แต่ว่าแพ็คสุญญากาศมาดีมากเลยนะแล้ว
อืม
ผมบอกว่าเขาทำดีมากเลย แต
เนาะค่ะ
อืม
่
ยังใหม่ๆอ่อนๆ
เบิ่งถ้ายายสุพรเนาะ
ส่งกี่วันเนี่ย
ฮะ
ส่งมา
กี่วันถึงนี่
กี่วันถึงเนี่ย
น่าจะ ไม่เกินไม่ถึง2 วัน2 วันประมาณ2 วันประมาณ2 วัน
มันไล่สดขนาดนี้เหรอ
2
อืม
2 วัน
วัน ประมาณ2 วันนี่แหละ
มันส่งกับรถเย็นรถอะไร
ส่งแล้วเคอรี่น่าจะเคอรี่
ส่งกับรถ
ถ้าแพ็คแนวน่ะมันสิอยู่ได้โดน
เพราะว่าอยู่ในกล่องนี่เพราะว่ากล่องของเคอรี่สติกเกอร์เคอรี่อย่างดี
อืม
แต่ว่าส่งเขาแพ็คอย่างดีครับ
อ่ะเราก็เก็บกระดาษไว้เนาะ
ก็เดี๋ยวยังไง
กระดาษซับมัน
น้าแต่จะโทรคุยกับ FC อยู่ว่าไว้ถ้าเราจะมีคนสนใจอยากได้เนี่ยเราจะส่งยังไงก็ให้ติดต่อเข้าไปแต่ว่าที่ส่งมานี่สภาพโอเคมากเลยนะสวยงามสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยงามตามท้องเรื่อง
อ่ะเก็บไว้เอามากระดาษมาเก็บไว้
โอ้ ได้อย่างนั้นมาตัดหัว
กระดาษ
แล้วก็ดู
อันนี้
เก็บไว้
วิวหลังฝนตกด้วย โอ้โห มีดูวิวหลังฝนตก
ไม่เก็บใส่กล่อง
เนื้อสองถุง
ข้าวนาตาชาน
ไม่เก็บใส่กล่อง
นี่แล้วก็ภูผาแอก
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โอ้เขาตาชานงามเลยเด้อพี่น้อง
เออห่อใส่โฟมพร้อมเด้เนาะ
ข้างในใส่มะกรูดไอ้นั่นได้นะ
กลางมาก
เออนั่นแหละมีโฟมมีอะไรด้วย น่ะถ้าเบิ่งเด้อเอาใส่บัดแห้งงามกว่าเก่าบึ๊บ
เดี๋ยวน้าเสริมจะเอาใส่เก็บไว้
ใส่นี่งามกว่าเก่าแน่นอน
โอ้ยเร็วพร้อม
ไม่ต้องห่วงนาน
เคอรี่บ่ได้กินดอกมันเร็ว่
นี
เออน่าเสริมใส่แห้งเร็ว
เออ
เอาเจียวเอาไว้ครึ่ง
นี
อืม่
ขั้นตอน
เขา
เออ
การนะครับเจียวต้องไว้ทั้งเครื่องเจียวทันที
อ่าอืม
เนี่ย
อืม
เรียบร้อยเรียบ
ปั้นข้าวเหนียวมันเร็วดิ
กันกันเดียว นะ
มันเร็วดิ
เอาพับดีๆนะฮะไปห้องหนูให้เขา
บัวลาครับ
กันซึม ห่วยอีหลีตัว
กระดาษนี้มีขายอยู่ด้วย
นั่นแหละ
อยู่ที่บ้านค่อยเด้มีอยู่แพ็คหนึ่ง
อืม แน่ เอามาแพะเฮ็ดดินบ่อันนี้ฮะ
แม่งอันนี้ก็มากเนาะ
อันนี้มันมีเบนบ่
เดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เออ
เป็นได้งานอดิเรกยายสมควรบีบเล่นว่าสั่น
FC ที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณพี่ เดียหรือเปล่าเนาะถ้าจำชื่อไม่ผิดต้องชื่อผิดขอโทษนะครับพี่เดีย
เลีย
เนาะพี่เดียเนาะโอเคครับขอบคุณมากๆนะครับ
อ๋อ เป็นได้งานอดิเรกยายสมควรบานนี้มีแนวเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้นะครับว่าได้รับแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
งานว่าแต่ยายเฮ็ดน่ะเสริมกะคักม่วน
<laughs> มาซื้อไม่เอาบดกำ
นี่อันนึงมีอะไรเป็น เราสร้างมา2กล้องเลย
เดี๋ยว
ฮะยังไม่ครบนะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ